สวัสดีครับ เห็นมีลูกค้าหลายท่านถามเข้ามาทางเพจนะครับว่าตอนนี้มันมีข่าวค่อนข้างเยอะนะครับว่ามีสินค้าที่สวมสิทธิ์หรือว่าเป็นของปลอมอย.ออกมาบอกว่าเป็นสินค้าปลอมค่อนข้างเยอะมากๆเลย แล้ววันนี้เราจะเอาความมั่นใจจากไหนในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสักตัวเนี่ยมาทาน ผมจะมีวิธีการง่ายๆนะครับที่เราจะให้เราลองเช็คได้ด้วยตัวเอง อย่างแรกครับ เราจะต้องเช็คมาตรฐานโรงงานผู้ผลิตก่อนว่ามีเครื่องหมาย เอช เอ ซี ซี พี ไหม หรือว่ามี จี เอ็ม พี หรือเปล่านะฮะ แล้วโรงงานได้มาตรฐานไหม เราสามารถเช็คได้ตามหลังกล่องเลยนะครับ หรือไม่ก็ขอกับทางผู้ขายได้เลยนะครับ ข้อสองครับ เราสามารถเช็คเลขอย.ได้ เราเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็เข้าไปที่เช็คเลขอย.แล้วเราก็กดเข้าไปในเว็บไซต์ เอฟ ดี เอ นะครับ ซึ่งผมยกตัวอย่างตัว BetaX ตัวนี้แล้วกันเนาะ เลขอย.จะเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งห้า หกหกสองห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด นะฮะ เราก็สามารถเช็คได้แล้วมันยังขึ้นคงอยู่นะฮะ แล้วก็ดูว่าชื่อเนี่ยนะฮะ BetaX ตรงกับที่ขึ้นในเว็บอย.หรือเปล่า มีการสวมสิทธิ์หรือไม่นะครับ เราก็สามารถเช็คในส่วนนี้ได้นะครับ ส่วนข้อสามครับ เราสามารถเช็คว่าแบรนด์เนี้ยมีการทำการตลาดอย่างต่อเนื่อง มีการสร้าง branding ไหม เพราะว่าหลายๆแบรนด์เนี่ยคือเขาลดต้นทุนสินค้าลงเรื่อยๆนะฮะ ลูกค้าที่ซื้อไปก็อาจจะมีผลข้างเคียงที่ตามมา มีการใส่สารต่างๆ สารสเตียรอยด์ซึ่งทำให้เกิดผลได้ไว แต่ว่าในระยะยาวเนี่ยมีปัญหาในการใช้อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าเขาต้องการที่จะขายแค่ช่วงเดียว ฉะนั้นเราต้องดูว่าแบรนด์เนี่ยมีการสร้างสื่อ มีการทำ branding ต่อไหม มีผู้ใช้จริง อินฟลูเอนเซอร์ หรือแม้กระทั่งดารา ซึ่งดาราก็ไม่ต้องเชื่อนะฮะ เพราะว่าดาราเดี๋ยวนี้มีการจ้างกันเกิดขึ้นนะฮะ คุณสามารถเช็คได้เลยว่าเขาไม่เอาชื่อเสียงเนี่ยมาไว้กับสินค้าที่ไม่มีคุณภาพ หรือว่าไม่มีมาตรฐานแน่นอนนะฮะ อย่างที่สี่ครับ เมื่อเราดูส่วนประกอบแล้วเนี่ย เราสามารถดูได้หลังกล่องเลยนะฮะ ว่าเวลาที่คุณทานเข้าไปเนี่ย เราทานเพื่ออะไร ฉะนั้นเราต้องดูก่อนว่าเอ่อเราจะทานอาหารเสริมตัวนี้เพื่อช่วยด้านไหน เพราะว่าส่วนผสมแต่ละตัวก็จะมีส่วนช่วยไม่เหมือนกัน ผมยกตัวอย่างเช่นคุณอยากลดน้ำหนัก คุณก็ทาน L-Carnitine แล้วคุณก็ไปออกกำลังกาย เวลาที่เราทานอาหารที่มันเป็นอาหารเสริมลดน้ำหนักเนี่ย ถ้าเรามีอาการไม่หิวข้าว ใจสั่น ตัวพวกนี้เวลาที่เราหยุดกินเนี่ยมันจะ yoyo effect นะฮะ จะทำให้เราอ้วนขึ้นมากกว่าเดิม หลายๆคนคงรู้อยู่แล้ว หรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยอยากจะทานคอลลาเจนเพื่อผิวพรรณอยากผิวพรรณดี คุณก็ต้องทานคอลลาเจน type วันนะฮะ คุณสามารถเลือกได้ ถ้าคุณต้องการทานเพื่อกระดูก คุณก็ต้องอาจจะเลือกเป็นคอลลาเจน type ทู ที่มีอยู่ในผลิตภัณฑ์ แล้วมันมีส่วนช่วยอะไรบางอย่าง แต่ถ้าคุณต้องการบำรุงปอดเนี่ย คุณก็อาจจะต้องเลือกเป็นตัว Acerola Cherry ซึ่งมีวิตามินซีสูงกว่าวิตามินซีทั่วไป มีเจนูคลีน ต้องมีกรดอะมิโนต่างๆ ที่สามารถช่วยตอบโจทย์ในส่วนนี้นะฮะ ซึ่งอาจจะไม่ใช่กระชายขาวอย่างเดียว มีส่วนผสมอย่างอื่นที่เป็นตัวช่วยเพิ่มพูนสุขภาพของคุณได้ ฉะนั้นวันนี้ครับผมอยากจะฝากไว้ว่าถ้าคุณต้องการทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริม คุณเชื่อ สี่ อย่างนี้นะครับ นั่นคือ หนึ่ง มาตรฐานโรงงาน สอง อย.รับรองแล้วคุณต้องเช็คอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับว่ายังคงอยู่ไหม สาม มีการทำ branding อย่างต่อเนื่องหรือเปล่า และข้อ สี่ สุดท้ายนะครับ คุณซื้อมาทดลองเองนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะซื้อมาทดลองทานได้เพื่อดูความปลอดภัยเพื่อดูผลลัพธ์นะครับ ขอฝากไว้เท่านี้มี สี่ หัวข้อที่เราจะต้องเลือกในการใช้อาหารเสริม และผมก็ฝากไว้นะครับว่าบริษัทที่ผมเป็นคนทำบริษัทชื่อโฮฟูสามารถผลิตสินค้าได้คุณภาพมาตรฐาน และได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ